ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรหัสหลักของผมเองนะครับ ก็ นี่ผมฟาร์มเองนะครับ ก็โอเค ก็เวลตันแล้วนะครับ ดู stat ก็เล่นสาย เอ่ออะไรเล่นสายผลนะครับ เอ่อมาดูผลผมกันนะ ก็นี่คือ Dark Blade ก็เติมเซล game pass เยอะครบเลย ก็ครบนะ นี่ ก็ Dark Code ของหนวดดำ มาดูมีผลกี่ผลกัน ฮันแน่ อย่าเพิ่งตะลึงนะครับ ผมมีไม่ครบนะครับ ก็ มี bomb น้ำ เอ่อช็อป สปริง ควัน ไฟ ก็ โอเค ปึ๊บปึ๊บเลื่อนลงไปเลื่อนลงไป เอออะไร มี lumber สายฟ้านะครับ แล้วก็มี gravity นะ อันนี้ผมใช้อยู่เนี่ย อืม แล้วก็มี control control นี่ผมซื้อเอง ซื้อจากร้านรับกดผมนะ <laughs> กด กด กดผล ไม่ใช่กดผม <laughs> อ่านี่ gravity ก็ มีกี่ผลกัน สาม สี่ ห้า หก เอ่อ เจ็ด แปด เก้า ก็มีเก้าผลนะ เออ แต่รวม game pass ด้วยก็เยอะ ก็ไปละ